นี่คือเจ้าหญิงแสนสวย ใบหน้าของเธอมีรูปกลมโตสวยน่ารัก และเธอมีนามว่าเจ้าหญิงวริศลา
นี่ลูกพ่อน่ะอยากจะให้ลูกไปเยี่ยมราษฎรหน่อยนะ ประชาชนเขาอยากจะเห็นลูกนะ
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันว่านะ หม่อมฉันไม่ว่างไปหรอกนะ เพราะหม่อมฉันไม่ชอบพบปะประชาชน ทว่าจิตใจของเธอนั้นหยาบช้า เธอไม่สนใจประชาชน เธอเป็นเจ้าหญิงที่นิสัยแย่มากๆ ชื่อเสียงของเธอนั้นเลื่องลือไปทั่วพระนคร บอกว่าเธอนั้นน่ะเป็นเจ้าหญิงที่หน้าตาดีแต่จิตใจอัปรักษ์ ฉันจะไม่มีวันไปพบปะประชาชนพวกนั้นเป็นเด็ดขาด ฉันใช้ชีวิตหรูหราในพระราชวังนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ต้องไปสินะโอ้ยน่ารำคาญชะมัด และมีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหญิงได้มีโอกาสไปพบปะราษฎร
เฮ้ยเจ้าหญิงต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ย
อันสีเมื่อไหร่จะมานะ อยากต้อนรับจริงๆเลยมาแล้วนู่นสวยจังเลยเพคะ
โอ้ หืม
องค์หญิงของเราแสนสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อย่ามาบังอาจคุยกับฉัน ฉันไม่ชอบที่พวกแกมาชมฉันแบบนี้
เอ๋
เจ้าหญิงนั้นปากคอเราะร้าย เธอไม่ชอบให้คนจนๆ หรือว่าประชาชนราษฎรที่ไม่มีอันจะกินนั้นคุยกับเธอ เธอเองก็ยังไม่ชอบเด็กด้วย
เออขอประทานอภัยพะยะค่ะ
เด็กนี่มันน่ารำคาญชะมัดเลยอะจัดการมันสิองครักษ์นำเด็กคนนี้ไปเข้าคุกเสีย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะองค์หญิง
และไม่เพียงแต่เธอนั้นทำร้ายจิตใจประชาชนในเมื่อเธอไปโรงเรียน เธอเองก็ได้นำองครักษ์มาด้วยเหมือนว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดคำของใครตกอะ
ดู เจ้าหญิงสวยจังเลยได้เห็นตัวจริงแล้ว เออคอมคอมผมเองครับขอโทษครับ เจ้าหญิงแสนสวยใจดีไหมเนี่ย
ยังไม่รีบเก็บคอมอีกงั้นเหรอฉันไม่ได้ใจดีแบบที่หน้าตาฉันเป็นหรอกนะ
เอ๊ะ
ไม่รีบเก็บคอมเองนะ เดี๋ยวฉันจะเหยียบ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 ย่ำน้ำใจพวกแกเลยนี่แน่นี่แน่จำไว้นะ เด็กอย่างพวกแกห้ามมาคุยกับพวกฉันเป็นเด็ดขาด
เจ้าหญิงใจร้ายจัง คอมพังไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนนั้นได้รู้นิสัยแท้จริงของเธอ ท่านพ่อของเธอจึงได้มาตรัสบอกว่าสาวนั้นทำตัวให้ดีหน่อย
ลูก
แต่กลับกลายเป็นว่าเธอนั้นโมโหให้เสด็จพ่อตัวเอง
นี่นี่นะคนรับใช้
เออ มาแล้วเพคะองค์หญิง ช่วยไปทำน้ำอุ่นในห้องน้ำให้หน่อยสิรำคาญพ่อมาก
ฉัน
เออ ให้ทำอะไรนะเพคะคือคือคือว่านี่ยังจะพูดเก๊กๆกังๆอยู่ได้ จะไปทำไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เหมือนว่าองค์หญิงนั้นเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ว่าเธออยากได้อะไรเธอก็ต้องได้ตอนนี้เธอเองก็ต้องชดใช้กรรมแล้ว
และ
เจอตัวจนได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะอ้วก
ดูเหมือนว่ายายแก่คนนี้นั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอตั้งแต่ชาติปางก่อน ด้วยความที่นิสัยเจ้าหญิงไม่เคยเปลี่ยนไปชราคนนี้ก็ได้ตามหลอกหลอนเธอ
หญิง อะไรนั่นน่ะ
อย่าให้รู้ว่าเป็นใครนะ หนังขี้ข้าคนไหนมันเข้ามาในนี้ฮะ และเมื่อไม่นานมานี้เอง เจ้าหญิงนั้นได้ไปพักผ่อนที่ชายหาด
โอ้ยสบายจังเลยนะวันนี้เนี่
เอออยากขายของได้จังเลย
ย
ง่วงแล้วอยากกลับบ้านไปนอน
เออทำไมมันง่วงนอนแบบนี้ไปนอนกันดีกว่านะสินอนแป๊บเดียวนะเจ้าหญิงครอ
เออ นอน ดูเหมือนว่าองครักษ์นั้นก็ได้เผลอหลับไปแล้วยายแก่นั้นก็ได้ล้มลงต่อหน้าเธอ
แล้ว
เอ๊ะ อุ้ยเปื้อนหมดเลยอะไรเนี่ยยาย
เออขอโทษ
ที่ตั้งกว้างทำไมมาเดินแบบนี้รู้ไหมว่าฉันเป็นใครเนี่ยฮะยายแก่
โอ้ยยายมองไม่เห็นจะขอโทษด้วยนะ
แต่ว่าช่วยยายซื้อขนมหน่อยสิยายเหลือชิ้นเดียวเองนะ
รับรองถ้าหนูซื้อแล้วเนี่ยหนูจะพ้นจากคำสาปนะรู้ไหม
คำสาปบ้าบออะไร
และแน่นอนคุณยายคนนี้ไม่ใช่คุณยายธรรมดาเธอยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าหญิงหากเจ้าหญิงได้ช่วยเหลือคุณยายคนนี้ซื้อของแล้วล่ะก็เธอจะพ้นจากคำสาปแต่แล้วสิ่งที่เจ้าหญิงทำก็คือการเหยียบย่ำขนมของคุณยาย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีคนอยู่ซะด้วยสิคุณยายคะเดี๋ยวฉันซื้อช่วยนะแต่ว่าคุณยายต้องกินมัน
ให้คุณยายกินงั้นเหรอโอ้งำช่างใจดีเหลือเกิน
กินเข้าไปแล้วสมน้ำหน้า
โอ้ยายไม่เคยพบเจอใครใจดีกว่านี้เลยนะ
เนี่ยชะมัดไม่รู้อะไรแล้วไปดีกว่า
เออหายไปไหนแล้วนะ
อืมเจ้าหญิงนิสัยเสียเหมือนเดิมเลยนะเตรียมรับคำสาปไว้แล้วกันยามเมื่อเจอรักแท้เมื่อใดเจ้าหญิงจะพบกับคำสาปเต็มตัว
โอ้พ่อครับเดี๋ยวจะได้ปลาแล้วรอหน่อยนะ
และนี่คือพ่อลูกสองคนที่ตอนนี้นั้นพวกเขามาตกปลาให้พ่อซึ่งพ่อของเขาเป็นคนผู้พิการมองไม่เห็นแน่นอนว่าชายตกปลาผู้นี้จะเป็นคนที่องค์หญิงนั้นชอบแน่ๆ
พ่อครับกินเยอะๆนะแต่ว่าตรงนั้นเหมือนมีงานอะไรสักอย่างเลยอะพ่อ
ดูเหมือนว่าข้างๆแม่น้ำนั้นเจ้าหญิงและพระราชาก็ได้มาดูการแสดง
โอ๊ยไม่เห็นสวยเลยรำคาญน่ะนี่
ช่วยเปลี่ยนอันเล่นใหม่ได้ไหมฉันรำคาญน่ะทำอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นสวยเลย
ได้เพคะเจ้าหญิง
หากเจ้าหญิงนั้นไม่พอใจอะไรทุกคนก็ต้องทำตามใจเธอผู้คนที่อยู่รอบตัวเธอไม่มีใครชอบเธอทั้งนั้น
โอ้ยมันหงุดหงิดชะมัดเลยมันไม่สวย
เจ้าเจ้าหญิงองครักษ์องครักษ์อยู่ไหนมาจับนางนี่ทีแสดงละครอะไรก็ไม่รู้
ประกาศให้จับตัวแล้วเหรอจับเป็นว่าเล่นเลยเจ้าหญิงเนี่ย
หยุดได้แล้วนะฉันรำคาญเอ๊ะเอ๊ะไม่นะจับตัวมันไปประหารซะ
ครับ
มันเต้นไม่สวย
ไม่
นะเพียงแค่ฉันเต้นไม่สวยเนี่ยนะ
ไม่ไม่
โอ้ช้าก่อนขอรับ
เอ๊ะเสียงใครอ่ะ
น้องของพี่น้องของพี่เป็นไงบ้างข้าขอเถอะครับนั่นน้องสาวของผมมันทำผิดอะไร
วิผู้นั้นหล่อจังเลยใครอะ
และเจ้าหญิงนั้นก็ได้ลุกขึ้นทันทีเมื่อพบเจอชายตกปลาผู้นั้น
นั่นเจ้าหญิงแสนสวยใช่ไหมขอรับ
ขอเถอะนะข้าขอเอาปลาแลกกับน้องของข้า
หล่อจังเลยก็นะก็ได้ฉันไม่ใช่คนใจร้ายอะไรหรอก
เจ้าก็เอาปลามาให้ข้าซะแล้วก็ฉันจะปล่อยน้องเจ้าไป
เอาละองครักษ์หลบสิ
เจ้านี่ช่างหน้าตาดีจริงๆเลยนะเอาปลานั่นมาให้ข้ากินซะแล้วเจ้าเนี่ยไม่สนใจเป็นองครักษ์ส่วนตัวข้าหรือ
โอ้ข้ามีน้องแล้วก็มีพ่อแก่ๆต้องดูแลคงเข้าไปอยู่ในเมืองเฝ้าองค์หญิงไม่ได้หรอกขอรับงั้นมีเพียงปลาตัวเดียวนะ
เออก็ได้ไม่เป็นไร
เจ้าหญิงปล่อยพวกเราไปแล้วใช่ไหม
ก็นะฉันไม่ได้จับอะไรนายไว้สักหน่อยไปเถอะแต่ก็อย่าลืมเอาที่อยู่บ้านให้ฉันนะ
ไปกันเถอะน้องพวกเราปลอดภัยกันแล้ว
และพระราชาเองเมื่อเห็นลูกสาวนั้นตกหลุมรักก็รู้ทันทีว่าเขานั้นคือเนื้อคู่ของลูกสาวตัวเอง
ก็นะก็ลูกชอบเขานี่พ่อ
ถึงเวลาแล้วเจ้าหญิงที่ต้องชดใช้หากเจ้าทำผิดอีกหนึ่งข้อฉันจะสาปให้เจ้ากลายเป็นผีหมาบ้องไปชั่วชีวิตใช้ชีวิตอับอายไปทั่วพระนคร
พ่อจ๊ะ หายดีหรือยังอะตาพ่อก็มองไม่เห็นสินะ
โอ้แต่ก็อยากจะเห็นลูกสาวเล่นการแสดงให้ดูนะ
ได้สิคะท่านพ่อ
ในบ่ายวันนั้นชายชราตาบอดก็ได้รอลูกสาวนั้นไปเอากับข้าวมาให้กิน
เดี๋ยวลูกจะมานะพ่อรอแป๊บหนึ่ง
เหมือนว่ามีใครบางคนนั้นเดินเข้ามา
เอ้ยนี่ใช่บ้านของชายหนุ่มตกปลาไหมจ๊ะ
เจ้าเป็นใครกันลูกไม่เห็นคุ้นเสียงเลยนะฮะ
แกนั่นแหละเป็นใครมาอยู่บ้านหลังนี้ทำไมมาขึ้นเสียงกับฉันรู้ไหมว่าฉันเป็นใครโมโหจะมา
ด้วยความที่เจ้าหญิงนั้นไม่เคยมีใครพูดไม่ดีใส่เธอจึงโมโหและทำร้ายร่างกายชายชราผู้นี้กว่าจะรู้ว่าชายชราผู้นี้เป็นใครก็สายเสียแล้ว
ฮะนั่นมันน้องสาวของนายคนนั้นนี่
ไม่นะพ่อเจ้าหญิงทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะพ่อเกิดอะไรขึ้นน้อง
เฮ้ยตายเหอะพ่อของนายคนนั้นเหรอ
บอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามันเป็นใคร
เจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิงมาทำร้ายพ่อเรา
ไม่ไม่จริงนะไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้ยหรือว่าเจ้าหญิงจะทำร้ายเพราะว่าฉันปฏิเสธไม่เป็นองครักษ์นะ
และคำสาปนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงภายในคืนนี้ดูเหมือนว่านิสัยเจ้าหญิงนั้นทั้งขี้เหนียวใจดำแถมเธอยังทำร้ายร่างกายประชาชนจนเสียชีวิต
ฉันไม่ผิดนะไปนอนดีกว่าไม่อยากเป็นองครักษ์ก็แล้วแต่
เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าฉันทำร้ายพ่อเขานั่นน่ะ
นอนดีกว่าค่ะ
เจ้าหญิงตอนนี้คำสาปของเจ้าหญิงมีครบเลยนะทั้งจิตใจต่ำช้าหยาบกระด้างแบบนี้ต้องเหยียบให้เป็นหมาคริสขุนพลชัยชยานนท์อะไรวะเนี่ยไม่ใช่แล้วนี่แน่นี่แน่ในที่สุดแล้วคำสาปก็อยู่ในตัวของเธอ
และ อะไรเนี่ย เสด็จพ่อเสด็จพ่ออยู่ไหนช่วยลูกด้วยไม่ไหวแล้วพ่อพ่ออยู่ไหนไม่นะไม่นะเหมือนจะ
ลูกสาวพ่อเป็นอะไรนั่นน่ะ
พ่อหนูไม่ไหวแล้ว
องครักษ์ไปตามหมอหลวงมาทีอะไรขึ้นน่ะ
พ่อพ่อ
เอ๊ะมาเฮ้ยลบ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  ลูกสาวฉันเป็นอะไรเนี่ย
ว่ากันว่าผีม้าบ้องนั้นจะเกิดกับคนที่มีจิตใจขี้เหนียวและจิตใจดุร้ายและเจ้าหญิงเองนั้นก็ได้พบเจอกับใครบางคน
อะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็เอาแต่ทำร้ายผู้คนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่มันก็จะเอาแต่ทำร้ายจนตอนนี้ชาวบ้านนั้นทนไม่ได้
ผมโดนผีอะไรก็ไม่
รู้แบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะหน้าตามันเหมือนเจ้าหญิงใช่ไหมก็ใช่นะสิตอนนี้นะมันออกอาละวาดไปทั่วเลยทำยังไงล่ะ
ราชาไม่จัดการหรือไงฮะหรือว่าพระราชาต้องปกปิดแล้วใครจะกำจัดได้เนี่ย
ในที่สุดเรื่องราวนี้ก็ได้ไปถึงหูกับชายหนุ่มผู้ตกปลา
พี่คะเราจะจัดการมันได้เหรอ
ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไปแล้วนะ
กลับพ่อเจ้าหญิงคนนั้นน่ะเขาทำชั่วมามากพอแล้วไงล่ะพี่เป็นคนจัดการเองนี่แหละไม่มีใครจัดการมันได้เลย
ตอนนี้นั้นพระราชารู้สึกวิตกกังวลมากเพราะกลัวว่าข่าวนี้จะรั่วไหลว่าลูกสาวตัวเองนั้นเป็นผีม้าบ้องจึงสั่งให้องครักษ์ทั้งหลายนั้นปิดปากเงียบไว้
เจ้าเงียบไว้เดี๋ยวนี้เลยนะห้ามบอกใครว่าลูกสาวฉันเป็นตัวอะไร
สอนชมมัด
เฮ้ยเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันไปทำร้ายผู้คนงั้นเหรอ
มือของฉันเหมือนม้าเลยอะเอ้ยรังเกียจตัวเองชะมัดร่างกายของเธอค่อยๆเปลี่ยนไปโดยเฉพาะตอนกลางคืนและไม่มีใครจัดการได้นอกจากคนที่เธอนั้นรักคืนนั้นเองที่เธอออกไปเพื่อที่จะไปทำร้ายผู้คนสิ่งที่ทำให้เธอนั้นหยุดทำร้ายได้ก็คือคนที่เธอรักตอนที่เธอเป็นม้าบ้องนั้นเธอไม่มีสติใดๆหากเป็นชายหนุ่มที่เธอรักนั้นแล้วเธอจะยอมหยุดฟังและไม่ทำร้าย
เจ้ามันเป็นคนที่น่ารังเกียจต่ำช้าที่สุดยายเจ้าหญิง
ฉันจะฆ่าแกซะให้ตายไปเล
นี่แน่นี่แน่ทำร้ายคนอื่นมามากพอแล้วตายไปได้ก็ดีซะยายเจ้าหญิง
ทำ ท้ายแล้วความรักก็ชนะทุกอย่างในที่สุดเจ้าหญิงเองก็ต้องมาตายเพราะว่าคนที่เธอนั้นรัก
ถ้าเจ้าหญิงไม่ตายตอนนี้แล้วแล้วก็คงต้องออกไปทำร้ายคนอื่นแน่ๆขอโทษด้วยนะขอรับ
และเรื่องราวของเจ้าหญิงก็ได้จบลงเพียงเท่านี้